โทนเรื่องเข้มข้นดิบดราม่าภายในใจและสงครามแห่งเกียรติ บทนำเสียงแห่งดาบและเกียรติที่ไม่จางหาย เสียงบรรยาย บนพื้นแผ่นดินญี่ปุ่นที่เต็มไปด้วยควันปืนและกลิ่นเลือดในยุคเมจิ ยุคที่ซามูไรถูกขับไล่ให้กลายเป็นเพียงเงาในตำนาน แต่ในความมืดนั้นยังมีนักรบผู้หนึ่งที่ไม่ยอมละทิ้งสิ่งที่เขาเชื่อ เกียรติแห่งซามูไร เขาชื่อว่าฮายาโตะคัตสึมะ อดีตแม่ทัพซามูไรแห่งแคว้นโทสะผู้เห็นอาณาจักรของตนล่มสลายไปต่อหน้าต่อตา และวันนี้เขากำลังจะเริ่มต้นการเดินทางสุดท้ายของชีวิตเพื่อพิสูจน์ว่าวิถีแห่งนักรบยังไม่ตาย บทที่หนึ่งเถ้าถ่านแห่งสงคราม กลางทุ่งหิมะที่ปกคลุมซากหมู่บ้าน ธงซามูไรที่ขาดรุ่งริ่งโบกสะบัดในสายลม ฮายาโตะเดินช้าๆผ่านซากศพของลูกน้อง มือของเขายังคงกำแน่นอยู่บนด้ามคาตานะที่แตกเป็นรอยเลือด สงครามครั้งนี้ไม่ได้มีผู้ชนะ เสียงในหัวของเขาก้องสะท้อน เมื่อรัฐบาลใหม่ประกาศยกเลิกชนชั้นซามูไรฮายาโตะถูกตราหน้าว่าเป็นคนล้าหลัง แต่ในใจเขายังยึดมั่นในสิ่งเดียว บุชิโด หรือหนทางของนักรบ เขาเดินทางสู่ภูเขาทางเหนือเพื่อหาผู้ที่ยังคงเชื่อในคำว่าเกียรติ บทที่สอง เด็กหญิงในหมู่บ้านที่ดูเงียบงัน ระหว่างการเดินทางเขาพบหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกปล้นโดยทหารรับจ้าง ท่ามกลางความเงียบงันเขาพบเด็กหญิงคนหนึ่งชื่ออาเคมิ เด็กกำพร้าที่เหลือรอดเพียงคนเดียว เสียงบรรยาย แม้เขาจะเป็นนักรบ แต่หัวใจของเขายังเต้นเพื่อปกป้องผู้คน ฮายาโตะพาอาเคมิหลบหนีและสอนเธอวิธีถือดาบวิธีมองโลกด้วยสายตานักรบ สองชีวิตในโลกที่กำลังล่มสลายกลับเริ่มมีแสงแห่งความหวัง ซามูไรไม่ได้มีไว้เพื่อฆ่า แต่เพื่อปกป้องสิ่งที่รัก เขากล่าว บทที่สามการลุกขึ้นของเงาซามูไร ข่าวการปรากฏตัวของซามูไรที่ยังไม่ตายแพร่ไปทั่ว กลุ่มนักรบเก่าที่รอดชีวิตเริ่มกลับมารวมตัวกัน พวกเขาเรียกตนเองว่าเงาแห่งยุคเก่า ฮายาโตะกลายเป็นผู้นำโดยไม่ตั้งใจ เขาฝึกพวกเขาใหม่ สอนให้ใช้ดาบพร้อมหัวใจ บรรยาย ดาบไม่ใช่เพื่อล้างแค้น แต่เพื่อสร้างโลกที่สงบสุข ทว่าความสงบกลับถูกท้าทายเมื่อกองทัพรัฐบาลใหม่ส่งแม่ทัพทาเคดะเคนจิ ศิษย์เก่าของฮายาโตะมาปราบกบฏ การเผชิญหน้าระหว่างศิษย์และอาจารย์กำลังใกล้เข้ามา บทที่สี่ศึกแห่งสองยุค กลางหุบเขาอันเต็มไปด้วยหมอกทหารกว่า หนึ่งพัน นายเผชิญหน้ากับกลุ่มซามูไรที่เหลือเพียง สามสิบ คน เสียงกลองศึกดังก้องสะท้อนหุบเขา ฮายาโตะมองไปยังทาเคดะ ชายหนุ่มที่เขาเคยสอนวิธีดาบ เจ้ายังยึดติดกับอดีตนั้นหรืออาจารย์ ฮายาโตะเพียงเบาๆ อดีตไม่ใช่สิ่งต้องยึด แต่มันคือสิ่งที่เราต้องปกป้อง แล้วเสียงคำรามของสงครามก็ระเบิดขึ้น ดาบปะทะปืนเสียงเหล็กกระทบกันดังสะท้อนราวกับฟ้าผ่า